สกิลร้องเพลงไม่เท่านักร้อง เพิ่งเดบิวต์ขึ้นเป็นศิลปินเบอร์แรกของค่ายสำหรับนางเอกสาวปราง กัญญ์ณรัณที่มากความสามารถนอกจากเรื่องการแสดงเจ้าตัวยังชื่นชอบการร้องเพลงเป็นอย่างมากซุ่มฝึกฝนพัฒนาฝีมือจนมีเพลงซิงเกิลแรกนิทานความรักออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันแล้วก่อนจะออกเดินสายรับงานร้องเพลงรัวๆในฐานะศิลปินน้องใหม่ แต่ล่าสุดอยู่ๆก็เกิดกระแสดราม่าในโลกออนไลน์พูดถึงเรื่องการร้องเพลงของสาวปรางหลังจากขึ้นแสดงโชว์ในงาน T-Pop Concert Fest สองที่ผ่านมางานนี้หลายคนต่างคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างรุนแรง อาทิสำหรับเราไม่ได้สักเพลงแม้กระทั่งนิทานความรักเสียงไม่ใสฟังแล้วอึดอัดหายใจไม่ออกมันบอดได้แต่เขาสวยนะอันนี้ยอมรับจริงๆเพลงทุกเพลงที่เลดี้ปรางร้องส่วนมากร้องได้ดีแต่ถ้าจะถึงเป็นนักร้องไหมอาจจะต้องพัฒนาเพิ่ม แล้วมีใครบอกว่าเขาร้องเพราะถึงขั้นนักร้องอะเขาคือดาราที่ร้องเพลงได้ สำหรับเราร้องเพลงได้กับร้องเพลงเพราะมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะคะสำหรับเรามาปรางเป็นนักแสดงที่ร้องเพลงได้ค่ะแต่ skill การร้องไม่เท่านักร้องจริงๆนะคะควรเลิกเอานักแสดงมาเป็นนักร้องได้แล้วเห็นหลายขยมันไม่ได้เลยเหมือนอาศัยชื่อเสียงที่อยู่แล้วแต่ไม่เน้นคุณภาพเลยอันน่าให้ฝึกอีกนิดตอนนี้เหมือนยังไม่พร้อมเป็นนักร้องเสียงแกว่งเพี้ยนเราว่าฝึกอีกนิดจะดีเลือกเพลงไม่เหมาะกับตัวเองเป็นดาราก็พออยากเป็นนักร้อง และอื่นๆ